ฮัลโหล สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับ อันนี้จะมาพูดถึงเหรียญครูบาศรีวิชัย พอดีไปเดินตลาดมา ตลาดสนามพระมา ได้มาหนึ่งเหรียญ สวยครับ กระไหลทอง ด้านหลัง เหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ แต่ห่วงหักไปแล้ว มาดูตรงที่ห่วงหักไป นี่ครับ หักไปแล้ว สวยครับ คม เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ ตรงน้ำตา มือสั่นหน่อยครับ สวยงามมากครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัย หน้าตาสวยมากกันเลย แกะบล็อกได้สวยมากเลย วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเจอเหรียญใหม่ๆ ผมจะมาพูดให้ฟังและมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ ดูพระง่ายสไตล์ดุลทับช้างครับ